เหมือนแม่ทัพภาค 2นี่ก็ทิ้งทวนนะเมื่อวันก่อน
ใช่โอ้โห
ทิ้งทวนด้วยวลีอะไรนะ
นี่คือแม่ทัพกุ้ง
พี่จำวลีท่านได้ไหม
อันไหนคือแกพูดเยอะไปหมดเลย
ที่ท่านพูดล่าสุดอะวลีแม่ทัพเลยท่านพูดในทำนองบอกว่าเป็นทหารแม้ตายอะ แม้ตายก็เรียกว่าตายอย่างสมศักดิ์ศรีนะตาย
อ๋อในห้องขังอะเหรอ
เพราะว่าทำเพื่อชาติไม่ใช่ว่าโกงชาติแล้วต้องไปตายในคุก
ในห้องขัง
เออ ท่านใช้คำนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้วลีทิ้งทวนนี่มันกระทบไปมิติไหนบ้างเนี่ย
ไม่ก็พี่บอกไงว่าอ่ะช่วงหลังอ่ะเราจะเห็นว่าพอช่วงหลังการรบอ่ะพลโทบุญสินเนี่ยเขาจะพูดอะไรที่มันเฉียดการเมืองเยอะมากคือแบบเช่นนักการเมืองชั่วคนไม่ดีไอ้พวกใส่สูทคืออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
หรือแม้แต่อย่างเมื่อวานนี้ไปไม่วันก่อนที่ท่านไปมหาวิทยาลัยอะไรแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่หน้าตารวบผมหน้าแป้นๆคล้ายๆนายกอ่ะแล้วถามว่าผู้นำที่ดีในสายตาแม่ทัพเนี่ยเป็นยังไงแล้วนายกแล้วแม่ทัพเขาก็จะบอกว่าขอบคุณนะอุ๊งอิ๊ง <chuckles> คือเขาหมายถึงว่าเขาเรียกน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะว่าอุ๊งอิ๊ง
อ่าฮะอ่าฮะ ฮะ อ๋อเพราะว่าหน้าคล้าย
หน้าคล้ายแล้วมันตรงกับคำถามไงคือน้องเขาถามว่าผู้นำที่ดีในสายตาของแม่ทัพเนี่ยเป็นยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
แกก็เลยเหมือนต้องการจะแบบเหน็บอ่ะคนก็ฮากันใหญ่เลยคือตอนนี้แม่ทัพภาค
อืม
2อ่ะเดินสายจนแบบโอ้โหฟังไม่
อ๋อนี่ไงวลีท่านพูดคำนี้พลีชีพตายเพื่อชาติมีเกียรติกว่า
จบแล้ว
ยังมีเกียรติดีกว่าโกงบ้านเมืองแล้วตายคาห้องขังอันนี้คือคำพูดของท่านนะ
ใช่
เออท่านพูดเมื่อวันก่อน
ซึ่งมันก็เป็นการพูดในห้วงที่คุณทักษิณต้อง <chuckles> เข้าเรือนจำพอดีไงซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้แต่ว่าถูกเอามาโยง
<chuckles> อืม แต่แหมก็แบบแหมเข้าใจเปรียบเทียบเนาะ <chuckles> เปรียบเทียบแบบท่านอาจจะหมายถึง
ทั่วไป
ในความมั่นคงเองหรือเปล่าหรือในกองทัพเองหรือเปล่าที่แบบว่าไปทำอะไรในลักษณะที่ทุจริตหรืออะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ห้องขัง